各位父母你好，小朋友们大家好，我们又见面了。中文活动，上个视频我们学习有关中国的食物，可是呢，这个视频我们学习的题目是什么呢？那我们开始学习吧。สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับกิจกรรมพิเศษภาษาอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะ ภาษาจีนนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะคลิปวิดีโอที่แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารที่ทำมาจากข้าวใช่ไหมคะแต่จะเป็นของประเทศอะไรคะ ถูกต้องค่ะ对了同学们ของประเทศจีนนั่นเอง แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นในรูปแบบไหนนั้น我们开始吧เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ同学们今天的题目是对身体好的食物วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนนั้นก็คือเรื่องอาหารดีมีประโยชน์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราชื่อก็จะมีคำศัพท์ให้เด็กๆทั้งหมด五个生食มีคำศัพท์ทั้งหมด 5 คำนะคะ ก็จะแบ่งเป็นอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์同学们你们准备好了吗？我没听到呢，再来一遍，你们准备好了吗？好了，我们开始吧。同学们，第一个生食คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆมองที่ด้านข้างเราชื่อเลย เห็นไหมคะ มีผลไม้เยอะแยะมากมายเลย ภาษาจีนผลไม้จะออกเสียงว่า水果再来一遍呢水果แปลว่าผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ผลไม้มีประโยชน์หรือเปล่าคะเด็กๆ ตีตาตีตาตีตา มีประโยชน์ไหมคะเด็กๆ มีประโยชน์对身体有好处มีประโยชน์นะคะเด็กๆ เยี่ยมมากๆเลย接下来呢同学们第二个生食คำศัพท์คำที่สองให้เด็กๆมองไปที่ด้านข้างเราชื่อเลยคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือนมนั่นเองนะคะ แต่เราต้องดื่มเป็นนมจืดนะคะเด็กๆ นมภาษาจีนออกเสียงตามดังนี้นะคะ牛奶再来一遍呢牛奶นมมีประโยชน์กับร่างกายของเราหรือเปล่าคะเด็กๆ มีประโยชน์ไหมคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ มีประโยชน์ช่วยทำให้ร่างกายของเด็กๆนะคะ มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเด็กๆ第三个生食这是什么呢ผักนั่นเองค่ะเด็กๆ ผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะมีสีเขียว สีเหลืองหรือว่าสีแดงใช่ไหมคะ ผักนะคะ ภาษาจีนพูดว่าชูไช่ 再来一遍呢蔬菜แปลว่าผักนั่นเองค่ะเด็กๆผักมีประโยชน์หรือเปล่า对了同学们มีประโยชน์นะคะเด็กๆ对身体有好处มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานั่นเองค่ะ第四个生词คำศัพท์คำที่4ของเราให้เด็กๆดูภาพเลยค่ะ คืออะไรเอ่ยพิซซ่านั่นเองพิซซ่านะคะออกเสียงภาษาจีนดังนี้ค่ะเด็กๆดูปากเราชื่อนะคะ ปีซ่า再来一遍呢ปีซ่าจะออกเสียงคล้ายๆกับพิซซ่าใช่ไหมคะแต่ในภาษาจีนนะคะก็จะมีคำศัพท์ที่มี การออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆคำว่า พิซซ่ากับปีซ่าออกเสียงเหมือนกันหรือเปล่าคะเด็กๆถูกต้องค่ะออกเสียงเหมือนกันแต่ภาษาจีนนะคะก็จะมีการคิดคำศัพท์ขึ้นมาใหม่แบบนี้อย่างเป็นประจำค่ะเด็กๆเด็กๆคะอย่าลืมพิซซ่ามีประโยชน์กับร่างกายของเราหรือเปล่า对身体有好处吗มีประโยชน์ไหมคะเด็กๆไม่มีประโยชน์นั่นเองค่ะเด็กๆ好了同学们最后了第五个生词คำที่5คำสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์กันเด็กๆมองด้านข้างเราชื่อเลยอะไรเอ่ย แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะแฮมเบอร์เกอร์ภาษาจีนอีกแล้วค่ะเด็กๆคิดคำศัพท์ขึ้นมาใหม่อีกแล้วออกเสียงตามเราชื่อเลยนะคะ汉堡包再来一遍呢汉堡包นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ还有呢แล้วก็对身体有好处吗มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราไหมคะเด็กๆมีไหมคะเด็กๆไม่มี没有好处啊ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานั่นเองค่ะ好了同学们怎么样呢เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ของเรามีทั้งหมด5คำศัพท์นะคะเดี๋ยวเรามา复习生词一点吧เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันสักหน่อยนะคะเด็กๆ第一个生词呢水果ผลไม้再来一遍呢水果ผลไม้第二个牛奶牛奶นม第三个蔬菜蔬菜แปลว่าผักนั่นเองค่ะเด็กๆ第四个คำที่สี่อะไรเอ่ย ปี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 อะไรนะคะ ปีซ่านั่นก็คือพิซซ่านั่นเองค่ะ最后了第五个汉堡包再来一遍呢汉堡包แฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะเด็กๆ怎么样呢同学们เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับคำศัพท์ของเราชื่อทั้งหมด五个生词ห้าคำศัพท์นี้ยากหรือเปล่าคะเด็กๆอ๋อ不难是吗ไม่ยากเลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะเด็กๆตั้งใจเรียนวิดีโอของเราชื่อมากๆเลยเราชื่อ点什么谁记住点什么啊点赞给你们เราชื่อกดไลค์ให้กับเด็กๆเลยนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะคะเด็กๆ你们别忘送视频给老师เราชื่ออยากจะให้เด็กๆส่งคลิปตอบกับเราชื่อให้บอกอาหารที่มีประโยชน์หนึ่งอย่างและไม่มีประโยชน์อีกหนึ่งอย่างนะคะเป็นสองอย่างนะคะมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์你们别忘送视频给老师啊อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้เราชื่อนะคะ老师等着看你们的视频老师ตั้งตารอดูคลิปของเด็กๆนะคะ好了同学们时间到了吧啊真的时间到了วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ同学们下课起立起立แล้วใครยังไม่起立อีกบ้าง起立นะคะ起立谢谢老师หนึ่งมือกำและหนึ่งมือแบประสานกันแบบนี้เท้าชิดเลยนะคะก้มศีรษะลงไปพร้อมพูดคำว่าเซียเซียเราชื่อยาใจเจียนเราชื่อยาค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปพบกันที่หวังช่างเคอเจอกันในคลิปออนไลน์นะคะบ๊ายบาย